ว่าอันอันอมใบถ่อมแม่รวบ
เอาเลยเวลาแล้วครับเลยเวลาแล้ว
ทำการแสดง
ทำการแสดงเนี่ย
ยกสองก่อน
เฮ็ดไว้บอกเพิ่นแล้วท้อง
เอามีดไปได้มาไป
สูบยาสูบเนี่ยสูบยัง
โอ้ก็ต้องเอาอาวุโสเถอะ
โอ้โหโหเว้ย
ตกแต่ง
เกิดอะไรหยังเลยมอนมาถึง
ว่าว่าน้ำ
ออกง่ายๆเด้
ถ้าไม่ขอสาวนะเขาก็จะเอาผู้เฒ่าไปยังกันเถอะ
พ่อรักเห็นเอาไปไป
เอาเราโอ้ยเรากลุ่มเลยสิบคนมันจุ่มหัวเขา
เขาจะพูดยัง
เฒ่าไม่ว่าเขาแต่เราผู้เฒ่าเลย
บ้านนี้ไปยังสิไปโป้งกันใจแบบที่เราบ่ให้เฮ็ดแนว เฮ็ดไหมว่าซั่น
อร่อยตัวเลยไป
ไล่ไปยัง บดเอาไปยัง โอ้
อยู่เนาะ
เฮ็ดเอาไว้เฮ็ดเอาไว้ท้องบอกเฮ็ดเอาไว้บอกเพิ่นบอก
ไปไปไปเจ้าเดี๋ยวมามา ไอ้หอกกันอยากมันบัวหลาบัวหลวงไว้
บ่ได้
แล้ว
บ่ได้ยัง
โอ้โหกัน เอาน้ำร้อนก่อน สมาชิก รายงานตัวแนวสมาชิก ร้อน ร้อน โอ้แต่ละคนสื่อ
ไปชกงาน
โอ้ยมันบอกคุณจาน
ผมแพ้เลยเห็นหัวที่ไหน
ไปใส่ไก่ควนเด้อ
ก่อนแบบบึกบาเนี่ยที่เขาเลย
อันนั้นเนี่ยนี่บ่ เฮ้ย ใช้มีดเห็นบ่
เอาอยู่บ่นี่ ไอ้พัดลม
เอาอยู่ป่ะ
อุ้ยฝนดอกพัดลมแต่ว่าก็ดีคือกันอยู่เลย
บ่ดีดอก
เอาใส่ใส่ พัดลม แล้วพัดลมมันตรง
ใส่กระเป๋าเสือ
ตอนเขาจอหูไปเนาะ
เจ้าเอาออกนี่ เอาออกอีกหน่อย หาบ่เห็นเออ
มันห่อนมันเอาเลย เออจะว่าไม่ต้องห่วงแล้วล่ะผมมานำเลย รถซ้ายขวา หัวเจ้าว่า
นี่มัน
ยังอยู่ไหน ฝาห้องอยู่ไส
ว่าอันอันอมใบถ่อมแม่รวบ
เอาเลยเวลาแล้วครับเลยเวลาแล้ว
ทำการแสดง
ทำการแสดงเนี่ย
ยกสองวัน
เฮ็ดไว้บอกเพิ่นแล้วท้อง
เอามีดไปได้มาไป
สูบยาสูบเนี่ยสูบยัง
โอ้ก็ต้องผู้อาวุโสเถอะ
โอ้โหโหเว้ย
ตกแต่ง
เกิดอะไรหยังเลยมอนมาถึง
เอาว่าน้ำ
ออกง่ายๆเนี่ย
ถ้าไม่ขอสาวนะเขาก็จะเอาผู้เฒ่าไปยังกันเถอะ
พ่อรักเห็นเอาไปไป
เอาเราโอ้ยเรากลุ่มไปสิบคนมันจุกหัวเขา
เขาจะพูดยัง
เฒ่าไม่หวังว่าแต่เราผู้เฒ่าเนี่ย
บ้านนี้ไปยังสิไปโป้งกันยายแบนที่เราบ่ให้เฮ็ดแนว เฮ็ดไหมว่าซั่น
อร่อยตัวเลยไป
ไล่ไปยัง บดเอาไปยัง โอ้
อยู่เนาะ
เฮ็ดเอาไว้เฮ็ดเอาไว้ท้องบอกเฮ็ดไว้บอกเพิ่นบอก
ไปไปไปเจ้าเดี๋ยวมามา ไอ้หอกกันอยากมันบัวหลาบัวหลวงไว้
บ่ได้คน แล้ว คนยังไง
โอ้โหกัน เอาน้ำร้อนก่อน สมาชิก รายงานตัวแนวสมาชิก ร้อน ร้อน โอ้แต่ละคนสื่อ
ไปชกงาน
โอ้ยมันบอกคุณจาน
ผมแพ้เลยเห็นหอที่ไหนเขาว่า
ไปใส่ไก่ควนเด้อ
ป้อนแบบบึกบาเนี่ยจิ้มกันเลย
อันนั้นเนี่ยนี่บ่ เฮ้ย ใช้มีดเห็นบ่
เอาอยู่บ่นี่ ไอ้พัดลม
เอาอยู่ป่ะ
ไม่พ้นดอกพัดลมแต่ว่าก็ดีคือกันอยู่เลย
บ่ดีดอก
เขาใส่ใส่ พัดลม แล้วพัดลมมันตรง
ใส่กระเป๋าเสือไว้
เจ้าเอาออกนี่ เอาออกอีกหน่อย หาบ่เห็นเออ
มันห่อนมันเอาเลย เออเออจะว่าไม่ต้องห่วงแล้วล่ะผมมานำอยู่ รถซ้ายขวา หัวเจ้าอ่ะ
ยังไง
ยังอยู่ไหน ฝาห้องอยู่ใส่